สวัสดีค่ะ เก๋ชลดาเมฆราตรีนะคะ ก็ตอนนี้หลายๆคนคงทราบกันดีนะคะว่าเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยเขาเกิดขึ้นมากมาย แต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยเก๋เป็นนักช้อปปิ้งออนไลน์มากๆ ต้องบอกว่าไม่มีเว็บไหนนะคะเหมือน Kidding Me เลยนะคะเพราะว่า มีโอกาสได้ต้องบอกเป็นผู้เยี่ยมชมก่อนนะคะเพราะไม่มีโอกาสประมูลทันสักทีต้องบอกว่าเป็นเว็บที่ราคาถูกมากๆ แล้วก็สินค้าเนี่ยคุ้มทุนนะคะแล้วก็บางชิ้นเนี่ยก็เป็นสินค้า limited edition ด้วย ซึ่งตอนนี้นะคะเก๋ก็จะมีสินค้ามานำเสนอเป็นหนึ่งในเรียกว่าผู้ค้ากับ Kidding Me กันแล้วกันนะคะ แต่วันนี้ค่ะเรามาทำการกุศลร่วมกันนะคะกับ โครงการของเก๋ชื่อเสียงจากเรานะคะต้องบอกว่ารายได้ทุกบาททุกสตางค์นะคะ เราจะไปช่วยเหลือนะคะ สุนัขแมวแล้วก็ช้างนะคะพิการป่วยเร่ร่อนถูกทอดทิ้งต่างๆนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะก็มีกระเป๋าสวยๆนะคะจากแบรนด์ S'uvimol นะคะก็จะเป็นกระเป๋าหนังงูนะคะ ซึ่งต้องบอกทางลูกค้าไทยดีไซเนอร์เนี่ยมอบให้กับทางโครงการ The Voice เสียงจากเราของเก๋นะคะ ซึ่งต้องบอกว่า เป็นหนังแท้ทั้งใบนะคะไม่พอนะคะ นี่ดูราคาซะก่อน ป้ายกันเห็นๆนะคะ ถ้าไปซื้อตามห้างหรือซื้อในเว็บไซต์ต่างๆนะคะ ราคานี่ 16,000 บาทถ้วนนะคะ วันนี้นะคะ Kidding Me ไม่ได้ขาย 16,000 บาทแน่นอนค่ะ เราเริ่มต้นที่ 0.00 บาทนะคะอย่างที่บอกแล้ว 1 กดของ 1 ท่านนะคะ เริ่มต้นที่ 25 สตางค์เท่านั้นเนี่ยก็มาร่วมกันทำบุญกันนะคะ ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยจะมอบให้กับโครงการเสียงจากเรานะคะ เพื่อจะช่วยเหลือสัตว์พิการเร่ร่อนต่างๆค่ะ ขอร่วมอนุโมทนาบุญล่วงหน้ากับความเมตตาของทุกท่านด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ